เมนูมันอยู่ที่รถค่ะที่รักขามามองแค่หน้าผมมันก็มีแค่คิ้วกับรูจมูกนี่แน่ ก็พูดอยู่ว่าไม่มี มีแต่อเมริกาลสิน ดูทุกคลิปด้วยเป็นไง
ดูช่องคุณพระเหรอครับ
ระวังหน่อยแล้วกินมากๆตาย มีรุ่นพี่คนหนึ่งก็ตายเพราะกาแฟนี่แหละพอซื้อกาแฟแล้วก็รับแก้วเขาก็กินอย่างเงี้ยทุกวันร้านเดิมทุกวัน
คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดที่ไม่สุภาพเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการอธิบายบางอย่างจากผู้ปกครอง
กราบสวัสดีครับผมมัง
คุณพระ
ของกู
อ้าวเหรอ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะเดือนเมษาหน้าร้อนไม่ว่าจะเดือนไหนก็ร้อนไปซะทุกหน้านะฮะส่วนตอนนี้เรากลับมาอยู่กันที่ร้านกาแฟมึงตบพอได้แล้วยิงแม่งเลยแล้วกลับมาอยู่กันที่ร้านนะฮะซึ่งบรรยากาศก็จะแบบว่าเน้นไปทางผ่อนคลายรีแลกซ์ซะมากกว่าอะไรแบบนี้มึงพูดสักคำก็ได้นะนั่งอย่างเดียวเลยอันนี้ถามจริงวิธีการผ่อนคลายสำหรับน้องเกดนี่มีวิธีไหนบ้าง
นอน
เนาะ มึงเกิดมาเพื่อเป็นอัมพาตแท้ๆไอ้เวรไปฮะเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้นะทุกคนควรจะกดนะฮะจองเวรจองกรรม subscribe ไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราคุณพระ Channel นะแล้วเราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันรวมไปถึงสีหน้าของลูกค้าที่ได้รับการผ่อนคลายจากเราคุณพระไป
ยิงแม่ง
อันนี้ครูภาระป่ะครับเนี่ย เหมือนมากเลยอ๋อไม่ใช่เนาะมันภาระครูผมเชื่อครับขออนุญาตครับมือพี่สั่นมากเลยนะไอ้น้องมึงซื้อเหล้าขาวลูกค้าที่ลูกค้ามือสั่นลูกค้ากูไม่ไหวแล้วลูกค้าต้องแดกเหล้าขาวไอ้นะเป็นเรื่องปกติโอ้ถ้ามาถึงนี่ไม่ปกติสักคนนี่ มาก่อนเลยชาเขียวอเมริกาโน่และเอสเปรสโซ่หนึ่งแก้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับหลบหน่อยคนสวยเดี๋ยวรถไปแดกเลย เดี๋ยวก็โดนรถชนตายไม่ได้นะเป็นห่วงลูกค้าไงฮะมองหาอะไรคะ แต่สอดส่องเก่งซะเหลือเกินเงอมองไปทั่วหมดจะเอาอะไรก็ไม่พูด เมนูมันอยู่ที่รถค่ะที่รักค่ะมามองแค่หน้าผมมันก็มีแค่คิ้วกับรูจมูกนี่แน่เราสวยนะแต่เราต้องเดินให้รอบๆร้านนะเราจะได้เจอคำตอบหลายๆอย่างแล้วลูกค้าก็เอารายการกูไปแล้วแล้วกูก็ไม่รู้แล้วเขาสั่งอะไรกันมั่งก่อนหน้านี้เอาเอสเปรสโซ่ก่อนนะจำได้ว่ามีชาเขียวด้วยเดี๋ยวแบบช้ำเลือดช้ำหนองกันไปเลยที่มาจากไหนกันเนี่ยขออนุญาตถามหน่อย
สมุทรสาครครับ
เฮ้ยจริงดิเมื่อวานผมก็เพิ่งไปมามหาชัยไง เอาเหรอกูขอโทษพี่ต่อไปกูจะไม่พูดเลยนะ พูดแล้วรู้สึกผิด
เพิ่งเปิดวันนี้ใช่ไหมพี่
บาปอะไรนะ
เพิ่งเปิดวันนี้ใช่ไหมเมื่อวาน
เพิ่งเปิดวันนี้นี่ไม่แหกดูแหกตาดูเลยเหรอเนี่ย28 29 30เขาก็เขียนบอกอยู่คุณลูกค้าขา
ถ้าเขากลับมาว่าเขาแหกตาดูแล้วจะถามทำไมอ่ะ
เออใช่ว่ะมึงพูดมีเหตุผล
ถ้าผมลุกผมจะถามพี่ไหมเนี่ย
ไอเกดมึงไปกับเขาเลยนะไอสัตว์ไปอยู่สมุทรสาครเลยไอ้เหี้ย
ขอโทษ ขอโทษได้ไหม
ยังไม่ต้องชำระบาปขอโทษไม่ได้ มาชาเขียวเอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ไปแล้ว
ขอลายเซ็นที่แก้วด้วยได้ไหม
พี่ม้าวันนี้คืออะไรอ่ะ
ขอลายเซ็นที่แก้วเอสเปรสโซ่
แต่ขอไม่ เปื้อนแก้วได้ไหมพี่
ขอไม่เซ็นขอบเกงในไหมถ้ามาขนาดนั้นแล้ว
เลือดได้ไหม
เปื้อนเลือดได้ไหมนี่อย่านะเจ้าหน้าที่ผมโหดพี่นี่เพิ่งออกจากคุกกันทุกคนเลย
คดีอะไรบอกเขาด้วย
อย่าพูดเลย
แดน7แดน8ทั้งนั้นเลย
ใช่พี่เลยไปหน่อยไปแดนดีทูบี
ดีนะกูแดเดลมิด
เฮ้ยเนี่ยกูจะเล่นอะไรต่อเล่นไม่ได้ละ มึงเอาไปเล่นกันหมดเลยเนี่ยทีนี้นะครับจัดการกันทีละคนทีละหมู่เหล่านะฮะก็จะมีเหล่าลูกค้าจะเลวราชบ้างอะไรบ้างนะฮะอดทนหน่อยฮะตรงนั้นถ่ายสารคดีเหรอฮะถือนานมากเลย ฮะ
ที่มีอเมริกาโน่ไหม
มีครับมีอเมริกาโน่
มีอเมริกาใต้
อเมริกาใต้ไม่มีฮะพี่ไปไหนก็ไปไปทำงานทำการเนี่ยพี่อเมริกาโน่
แล้วอเมริกาใต้เป็นไงพี่
ก็พูดอยู่ว่าไม่มี มีแต่อเมริกาลสิน มึงก็ส่งอะไรอีกไอ้ยี่พอไก่เนี่ยพี่ขอเพลงสักต้นหน่อยครับกูจัดสกลนครเลยในห้าง
ตอนแรกจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานไม่ได้ขาย
แต่พอดูในเพจแล้วว่าเมื่อวานไม่ได้ขายเลย
ดีพี่คนแม่งไม่ค่อยดูเพจเนี่ยมันอ่านน้อยมากเพราะมันเห็นเบอร์ปุ๊บมันก็จะโทรเลยไง โอ้ยเป็นไงกินแค่สองคำเดินลุยแดดเลยบอกแล้วกาแฟที่นี่ไม่ต้องกลัวนอนกันตาค้างเลยบอกเลยใครกินที่นี่ตาค้างแน่
กูนึกว่าชงใบกระท่อมไม่กินเดินสู้แดดนี่จังเลย
พวกกันเดินซับแดดเลยมีอะไรไหมครับ พวกกันดีเลยทีเดียวอันนี้อยู่อนามัยใช่ไหมผมจำได้ ผมเคยไปล้างแผลจริงแล้ว ล้างสะอาดมากเลยนะเพราะว่าวันนั้นรู้สึกจะเป็นไลบอนเอฟมั้ง กัดกันหัวเข้าฟองฟอดเลย รถล้มมารถล้มมาไปล้างแผล
เงา 1 2 3โอเค
อันนี้เขาหนีลูกหนีเต้ามาซื้อกาแฟจากกรุงเทพเลยอันนี้ดูหน้าไว้
ในรถ
อ๋อลูกอยู่ในรถด้วยโอเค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 ก็เล่นไปเรื่อย น่ารักนะแกบอกว่าแกมาหลายครั้งแล้วแกไม่เคยเจอวันนี้แกได้เจอแกก็ถือว่า complete แล้ว
พอจ่ายดอกบังปุ๊บก็มาเปิดได้ไง
หลังจากหลบบังไปนานได้แบบว่าส่งบ้างอะไรบ้างแต่ว่าต้นยังอยู่นะอะไรมึงอะทีนี้ก็วุ่นวายกันแล้วทีนี้ร้านไม่ต้องกลัวแล้วเข้าออกเป็นไอ้นี่เลยบ้านบิ๊กบาเทอร์เลยบังกูแต่อากาศร้อนจริงนะช่วงนี้ร้อนไหมแม่ ร้อนแม่บอกร้อนร้อนที่สุดเลยเนาะ <laughs> หนูก็นึกว่าแม่จะพูดอะไรบ้างไงแม่ก็พยักได้อย่างเดียว อ๋อแม่นั่งฟังอย่างเดียว
นั่งฟังอย่างเดียวนี่ไม่ได้เพลินนะรำคาญ
มึงก็พูดไปเขาก็เอ็นดูกูอยู่ ดูทุกคลิปด้วยเป็นไง
ดูช่องคุณพระเหรอครับ
อ้าว ชอบคุณพระสิมันก็ตบมุกไม่ทันเลยเฮ้ยถ้าเกิดกูส่งไปอ๋อดูอีจันค่ะลูก โอ้
MVP
MVP แล้วอ่ะ
เนี่ยเสียงแปลกๆเลยนะวันนี้
ทุกคนต้องเอาใจช่วยพี่เก่งนะครับเพราะว่าพี่เก่งไม่สบายไข้แตกคือตอนนี้ช่างตัดต่อในช่องอ่ะป่วยกันทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะมันไปปล่อยกันที่พระบาทน้ำพุแล้วนะเอาไปรักษา
เดี๋ยวป่วย
ป่วยเหรอไปรับยาไง
ไม่ได้ติด
เอาเหรอ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่มีนมสดคาราเมลไง
มีนมสดคาราวานไหม
คาราวานไม่มีแต่มีนมสดคารามายทาแดกแก้คันไปเลยอะไรจะบ้าเหรอทีนี้ก็ตัวชมพูเลย
วาง
อะไรนะฮะ
นี่ไก่แก้วไหมคะเนี่ย คิวหลายแก้วไหมคะ
ผม ขอตั้งแต่อ๋อคิวหลายแก้วไหมผมไม่ได้ยินไม่หลายครับอีก3 แก้ว love นะ บ๊ายบายครับ เฮ้ยอ้าวจอดคุยกันแม่มแล้ว
อ้าว ไอ้ยี่หลบกูถ่ายแล้วกูไม่ถ่ายพี่มังแล้ว
เดี๋ยวมาเที่ยว
แฟดก็งง ตอนนี้แฟดตัวแดงแล้วลูกค้ากูคุยกันแล้วอารมณ์เหมือนซื้อน้ำแล้วเจอญาติพี่น้อง
เอ้าเมื่อกี้มันจึกแล้วมันจึกแล้วมันใช่เลยไง
มันเป็นตึ๊กก็มันใช่เลย
ตั้งแต่จบม.3 ก็ไม่เคยเจอเลย
ดีนะยังจำกันได้
เอาเห็นในเฟซทุกวันไง
อ๋อเห็นในเฟซทุกวัน
ดีใจกับพี่เขาหน่อย
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยตามหากันเจอแล้ว มึงซูมทำไมเนี่ยกูตกใจหมด
ดอลลี่อ่ะ
ปลาลอรี่เหรอ
อาเหรอ
ใช่ปลาลอรี่นี่ มึงเอาลูกค้ากูไปเก็บที
ทีวีก็ออกทุกวันไม่มีตังค์จ่ายบัง
ออกทีวีตอนไหนทุกวันวะเนี่ย
โอ้ก็ดูเห็นออกทุกวันช่อง
แล้วผมออกทุกวันเลยเหรอ
ก็ดูทุกวันไงดูซ้ำได้อยู่ เป็นไง
กูต้องคุยกับคนอย่างนี้ยังไงวะ
เนี่ยแหละแกต้องคุยกับคนแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมึงมาอะไรกันครบเลยอ่ะ
เรียกมานั่งเลย
ทำไมวันนี้ทีมงานกูมาครบจังวะไอ้เก่งไอ้นุกไอ้อี้ไอ้เกดไอ้เกดไปในเมืองอยู่ๆมันก็มากันครบว่ากูงงมากเลย
คือเดินออกว่า
ออกไปแล้ว
พี่หันไปดูบอยแบนด์ข้างหลัง
โอ้โหเดินเรียงกันไปเป็นบ้าน AF เลยมึง
พี่หันหน้ามาเลยพี่มังหันหน้ามาเลย
ทำไมเราเอาแต่ใจจังอะ ไอเราก็ตั้งใจทำงานตั้งกูให้หันหน้าไปอีกกูก็ต้องตามใจแม่งอีกไอพวกเอาแต่ใจเนี่ยอยากกินกาแฟแต่ก็กลัวอ๋อกลัวนอนไม่หลับหรอกกลัวไม่มีตังค์ซื้อกูไม่หานะเนี่ยกูกลัวระวังแต่ถ้ากินมากๆตายมีรุ่นพี่คนหนึ่งก็ตายเพราะกาแฟนี่แหละพอซื้อกาแฟแล้วก็รับแก้วเขาก็กินเงี้ยทุกวันร้านเดิมทุกวันแต่มาพลาดวันไหนก็ไม่รู้ตายเฉย รถพ่วงมันแหกเข้ามา
กูก็ตั้งใจฟัง
อะไร อีกแค่รักษากบลิ้นก่อนไหม นั่นเอง วันนี้เหรอกระต้อม
ขยันเหลือเกิน เอาลพบุรีได้ไหม
ใช่มันอยู่ลพบุรีไงอยู่สนามกีฬากลางไงข้างโรงแรมลพบุรีมันจะมีซอยอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วอ๋อร้านน่ารักน่ารัก
ร้านแดงๆใช่กูไปคิดถึงหมูกระทะเต็นท์แดงเลย
ร้านโคมแดง
โคมแดงอันนั้นน่าจะขายนี่นะอุปกรณ์ตรุษจีนนั่นแหละโคมแดงคิดได้ไงว่าอุปกรณ์ตรุษจีนจำหน่าย accessory เชงเม้งและไซยิมันน่าจะมีร้านแบบนี้ให้เรารีวิวบ้างเลย
กงเต็กอะไรอย่างเงี้ยฮวงซุย
ข้าม แล้วกกเต็กห่วงซุยข้ามอะไรที่เกี่ยวกับคนตายอ่ะ
ไม้จันทร์โรงจำปาอย่างเงี้ย
พระดิบไง ขอบคุณทุกคนที่เดินทางกันมาถึงตรงนี้แล้วกันนะฮะอย่าลืมนะฮะ Subscribe ไลค์และแชร์กดจองเวรจองกรรมกันเข้าไปกับพวกเราคุณพระเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะดูกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วฝากคอมเมนต์พูดคุยกันนะไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok แล้วก็แฟนเพจรวมไปถึง YouTube Channel นะฝากกันหน่อยเป็นกำลังใจหน่อยตอนนี้จะแดกข้าววัดแล้วเฮ้ยทุกคนสนับสนุนก็หน่อยแล้วทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศรอบร้านรวมไปถึงเราก็หยอกลูกค้าบ้างอะไรบ้างยังไงขอบคุณทุกคนก่อนแล้วกันนะขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญแล้วกันแล้วก็มีเงินใช้กันทุกๆคนนะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาไปอันนี้ birthday ใครบ้างขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็การแชร์ด้วยแล้วกันนะเจอกันคลิปหน้า EP หน้ามากับพระไปละจ้า